เช็คดวงครึ่งปีหลังก่อนสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับหมอช้างทศพร เผยราศีที่ชีวิตจะพลิกผันราหูเข้าเรือนชะตา ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นอยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ หมอช้างทศพรเผยดวงครึ่งปีหลังก่อนจะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีราศีที่ชีวิตพลิก จากอับโชคกลายเป็นมีเงินทองล้นมือ และมีราศีที่ต้องเตรียมรับมือราหูจะเข้าเรือนชะตาอีกรอบแต่จะช่วยในเรื่องของคู่ครองเข้ามาปุบปับมีข่าวดี ได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับดวงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หลายคนอาจจะพบความยากลำบากในชีวิต แต่ก็มีอีกหลายคนที่ชีวิตพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นแม้กระทั่งภาวะวิกฤต ซึ่งล่าสุดเมื่อหมอช้างได้เผยเกี่ยวกับดวงครึ่งปีหลังก่อนสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของ สิบสอง ราศี ที่จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่ก็มีบางราศีที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและปัญหาในด้านของการงาน ไปกันที่ราศีแรกกับราศีเมถุนและราศีธนู คนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์ และวันพุธกลางคืนให้ระวังในเรื่องของดวงเอาไว้ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากตอนนี้นอกจากราหูจะอมจันทร์แล้วในช่วงปีที่ผ่านมายังจะเกิดสุริยุปราคายังจะส่งผลกับดวงชะตาของสองราศีนี้ด้วย ราศีต่อมาคือราศีที่มีโชคลาภเงินทองล้นมือ ได้แก่ราศีกุม ที่ผ่านมาเป็นราศีที่ไม่ค่อยมีรายได้เข้ามานักแต่ช่วงครึ่งปีหลังจะมีโอกาสในเรื่องของเงินทองมากขึ้นจากที่เครียดชีวิตจะเริ่มเห็นแสงสว่างมีทางออกที่ดีในเรื่องของการเงินมีโอกาสทางด้านการงานที่ดีขึ้น สำหรับราศีที่กระเป๋ารั่วเสียเงินหนักที่สุดในช่วงครึ่งปีหลังได้แก่ราศีเมษ มีรายจ่ายหนักเงินหมดเก็บเงินไม่อยู่มีเรื่องวุ่นวายทำให้ต้องเสียเงิน ต้องระวังในการใช้จ่ายเงินให้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของราศีที่จะได้เปลี่ยนงานใหม่ในช่วงครึ่งปีหลัง หรือก่อนสิ้นปีได้แก่ราศีมีนและราศีสิงห์ โดยราศีมีนที่ผ่านมาดวงการงานมีการผันผวนเยอะไม่คงที่แต่ถ้าอยากเปลี่ยนงานในช่วงครึ่งปีหลังได้เปลี่ยนแน่หรือใครที่ไม่เปลี่ยนงานก็อาจจะมีภาระที่เพิ่มมากขึ้นทำหลายอย่างมากขึ้นเหนื่อยขึ้นแต่เป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนราศีสิงห์ที่ผ่านมามีดวงดาวเหมือนงูตกบันไดไปยังไม่สุด แต่ครึ่งปีหลังจะเปลี่ยนงานแบบปุบปับฟ้าผ่าแบบกระทันหัน ดังนั้นต้องเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ในส่วนของราศีที่จะมีศัตรูมาก อุปสรรคเยอะ คนหมั่นไส้เยอะ คือราศีกรกฎ เสมือนเป็นราศีที่มีการบุกเบิก ชีวิตวุ่นวาย มีเรื่องต้องเคลียร์ตลอด ไม่ว่าจะเคลียร์ปัญหา ความวุ่นวาย ทั้งภายในและภายนอก มีปัญหาหยุ่มหยิม เยอะแยะเต็มไปหมด ส่วนราศีที่ครึ่งปีหลังเจอราหูเข้ารอบใหม่ ได้แก่ราศีพฤษภและราศีพิจิก โดยราศีพฤษภเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพ ในส่วนของราศีพิจิกครึ่งปีหลังแม้ราหูจะเข้า แต่ไม่น่ากลัว จะค่อนข้างร่ำรวยมากขึ้น ส่งผลดีทั้งการเงินดี รวมไปถึงเรื่องคู่ จะได้คู่แบบฟ้าผ่า ปุบปับมีข่าวดี ในราศีที่จะดวงดีปลายปี ได้แก่ราศีมังกร แต่ช่วงนี้จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือเจ้านาย มีความเครียดในเรื่องของงาน หรือเรื่องภายในบ้าน ญาติพี่น้อง คนในครอบครัว จะมีคนในครอบครัวป่วย ดังนั้น คนราศีมังกร ต้องดูแลรักษาตัวเองให้มากเป็นพิเศษ ถ้าถึงสิ้นปี ดวงชะตาชีวิตจะกลับมาดีขึ้น และยาวไปถึงปีหน้า ในเรื่องของราศีที่ครึ่งปีหลังจะเริ่มกลับมาดีขึ้น ได้แก่ราศีกัน ที่ผ่านมาดวงคนราศีกันไม่ค่อยดี มีปัญหา มีความวุ่นวาย มีเรื่องให้เครียด ให้ต้องตัดสินใจเยอะ แต่ครึ่งปีหลังมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวส่งผลกับราศีกันพอสมควร จะเริ่มกลับมาดีขึ้น โดยเฉพาะความเป็นครอบครัว จะเป็นปึกแผ่นมากขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าทางหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ราศีที่ครึ่งปีหลังมีข่าวดีในเรื่องงาน ได้แก่ราศีตุล แนะนำอาชีพเจรจา การสื่อสาร สมัครงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาจะดีขึ้น เป็นราศีที่ปิดการค้าขายได้ดี นำข่าวดี มีเรื่องดีๆในครึ่งปีหลัง และเช่นเคยครับ สำหรับเรื่องที่ผมได้นำมาบรรยายนี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไป หมอช้าง หรืออาจารย์ทศพรศรีตุลา ได้เผยแพร่บทสวดคาถาสุริยปภาและคาถาจันทปภา เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต โดยแนะนำให้สวดเป็นประจำ ซึ่งบทสวดนี้ให้สวดในบ้าน ไม่ใช่การไหว้พระราหูกลางแจ้งแต่อย่างใด หากคุณผู้ชมดูมาถึงตอนนี้ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากคิดว่าเป็นประโยชน์ ก็ช่วยกันกดแชร์ เพื่อแบ่งปันข่าวสารดีๆ แก่คนรู้จักและผู้อื่นได้รับชมกันด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ